เฮ้ยเมื่อกี้ซาต้าเราก็ตายน้อยนะเว้ย แต่บินไม่ได้ไง
มันบินไม่ได้
ตามก็มาแทงไม่ได้แต่บอก
ก็ดูตัวเขาเลือกดิ
อืม
ไม่ support อะไรกันเลย
เลยสุดท้ายบินแม่น บินโยนเลย เห็นปะที่เราบินทีหนึ่งอะ
ที่จริงแจ็คก็น่าเล่นนะเนี่ย
ใช่แต่ว่า มันแม่นไง เฮ้ยไม่น่าโดดอ่ะ
โชคดี หนีเลย
ถอยมาแล้ว เห็นป่ะ ไงใครโดนอ่ะ เฮ้ยโดนอ่ะ
ไม่คุ้มแล้ว
มาหลอดมาหลอดเดี๋ยวเรา L อ่ะต้องเข้า L ให้หน่อย เออต้องเข้าพุ่มพุ่ม L อ่ะนั่นแหละเปล่า เดี๋ยวให้มันยึดพุ่ม ไปเลยไปเลย คลิกกลางเสร็จแล้วไป
ตกลงไอ้นั่นมันเล่นกลางเล่นอะไรวะ
เราเลือกจากกลางเหรอ เออเราก็ได้อยู่นี่ก็ได้วะ เออนั่นแหละ ถอนไปเรื่อย
กลาง
ไปกลางไปกลางไปเลยเลยนำนำให้หน่อย นี่เลย อืมอย่าลัดเนี่ยเข้าพุ่ม L อ่ะสำคัญ ใช่ใช่โรมันเดินโรมันเดินผ่าแม่น้ำไปเลย
นี่
พุ่ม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  ต้องเช็คพุ่ม โดนโดน เฮ้ยนี่ข้างหลัง เฮ้ยลอริออนลอริออนไม่เป็น
ไหนริออนไปไหนอะ
ลอริออนพุ่งมาเว้ย
ไปไหนล่ะ
ลอริออนอยู่ในพุ่มเราตายมั้ง เดี๋ยวเราไปเก็บกลางก่อน
พุ่มไหนอะ เนี่ย
มันมากลางแล้ว มันโดดมาตอนแรกมันใช้ skill สอง ลอริออนรวดโล มันต้องรี
แล้วมันก็หนีไป
นาคอสนาคอสดักดัก เข้าเลยนั่นแหละตรงนั้นแหละอย่าให้มันยึดพุ่ม มานาหมดว่ะลอยออนมาแล้ว
ถอยถอยถอย
ถอยก่อนถอยก่อน ไม่มีนาเล่นว่ะ มันกลับบ้านดีป่ะ ยังไม่กลับดีกว่า เดี๋ยวน้ำหน้าหน่อยน้ำหน้าหน่อย ฮุกล่างฮุกล่าง
โอ้โห
อือหือ อือหือ อือหือ
ถอยเลย เพราะมันดึง
โดนได้ได้ ไม่มีฟิก ฟิกใช้ไปแล้วด้วย บัตรไม่มาไง นั่นแหละเออได้หนึ่ง โทษที ไม่มีฟิกเกอร์นะฟิกเกอร์ไงก็ตายแค่แข็งก็ไม่มาไม่ครบสามเลยเอาแวนเอาแวนมาแล้ว ชื่อไว้
โอ้ยอย่าตายช่วยหน่อย
ได้
เฮ้ยทำไมมันดึงเรา ไม่ได้วะ
โดนบิน โดนบินเราก็เก็บ stack รอเด้ไอ้เกี้ย5 stack ขับไปนี่ระวังโดนดึง เอาคอสมาด้วย
ถอยมาเลย โอ้
ดึงดึงนั่นแหละ ผมอยู่ผมอยู่ โอ้ยกลางเต็มเลยช่วยด้วย
นี่ก็มีเนี่ย
กลางกลางกลาง ดูหน่อยเช็คพุ่มหน่อยเช็คพุ่มหน่อย
เช็คไม่ได้แล้ว
อยู่ L อ่ะ เช็คพุ่ม L อะไรเงี้ย เอาไหมบินไหมบินไหมจะบินให้
โอ้ โดนดูด ว่า
ไม่มีล้างหรอ
ยังไม่มี
อือหือ อะไร นั่นเนี้ยบินไปแล้ว
ตายหมดปะ
ไม่หมดแล้ว เอากลางก่อน ดูไปก่อนนะ จะได้รวยๆ เอาได้เปล่า ให้บินก็บอกนะ พอพอ เฮ้ยแวนแวน เดี๋ยวจะยิงฟรีคลิปเข้า คลิปเข้าคลิปเข้า
โอ
เอาเลยเล้ย
ย มานี่
เอาไหม ไม่ได้ปะ
ไม่มีใครมาเลย
มาไม่ทันมาไม่ทัน
มีล้างแล้ว
โอเค
แต่อันติไม่มีอ่ะ
เดินโซนเดินโซน แจ็คเดี๋ยวพุ่มอ่ะเข้าไปเลยเข้าไปพุ่มอ่ะ
ล้างแล้ว โอ้โหจะตาย ช่วยด้วย ไปก่อนแล้ว ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันหน่อย ชี้เลือดโน
อ๋อถอยถอย
ถอยมาให้น้ำมันไปสู้ เออ สู้ได้
ได้ฆ่าเฉยเลยเรา มันต้องระวังนั่นแหละเมื่อกี้อันติเยอะมากเลย เกลียดแก๊กอย่างเดียวนั่นแหละ ดึงอ่ะ
ดูมันไปไหนแล้วนะ
อ้าวรอเลี้ยวตัวถอย
ตายไปเราเลี้ยว
รอเลี้ยวไปช่วยไปช่วย เดี๋ยวเราไปช่วยดีกว่า เรามีบิน ตามมาตามมา
เดี๋ยวเพิ่งเอาป้อมกัน ได้ป้อมแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ อือหือเยอะเยอะ
วางไป เกือบได้ บินเลย
ไม่เอา เสีย เดี๋ยวมันยังไงก็ไม่ตายอ่ะ เฮ้ยช่วยด้วยล้างล้าง โดนดูด ได้ได้ได้เลยนะได้ได้ได้หมดได้หมด ทำเลยทำเลยแทงเลยแทงเลย โดนดึงอ่ะ เกลียดจะเป๋งเลย
มาไม่ทัน
แวนแวนแวนออกแวนแวนแล้ว นั่นแหละ ถอยถอยถอย กลางไม่ทันหรอก เก็บเข้า ได้อยู่มั้ง
แค่ใส่สองตัวเดินเข้าไปทำไมนั่นน่ะ
ได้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  ได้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 ต่อเลยต่อเลยเดี๋ยวไปช่วยไปช่วยมีบินมีบิน แทงแทงแทง เออ
โอ้จะตายจะตาย
มีวันเตะวันเร็ว ดีดีดี
เชี่ยแวนก็เวทไอ้นั่นก็เวทอะไรนั่นหนาวเนี่ย
ออกกันเวทเลย
เออเนี่ยจะออกฟอสเทสก่อนแล้วออกกันเวท
ออกกันเวทเลย มาล่างมาล่างได้ป้อม มันมาล่างแล้ว
แป๊บนึงกลางนั่นก่อนเคลียร์กลางก่อน
มันอยู่กลางล่างแล้วเต็มเต็มเต็ม
เดี๋ยวพึ่งนะ มาแล้วมันเดินไป มาแล้วนาคอนนาคอน
มันเสียเสียแล้วช็อกแล้วเสียช็อกแล้วเสียช็อกแล้วเสียช็อกแล้ว เอาเลยล่างได้ มันออกเสียช็อกแล้ว ได้ได้ได้
โอ้ช่วยหน่อย
เราต้องยิงป้อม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  ทำไว้ทำไว้อย่างนั้นมานั่นแหละถอยดีมาก มันไม่มีอันติมันไม่มีอันติช็อก เฮ้ยเจ้าดักเลยเหรอ กลางก่อนไหมเพื่อน นาคอสมา
ล้างแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง นั่นแหละเราเรียกมันได้ฟรี
ล้างแล้ว ออกกันเวทก่อน อย่าเพิ่งไปนะ
อีกป้อมหนึ่งได้ เตรียมแทงเลยนะคลิปเข้าอ่ะเดี๋ยวเราบินได้ แทงให้เราอย่างเดียวอ่ะ
บินขู่เลย
ไปอยู่ข้างหน้าไปอยู่ข้างหน้าไปอยู่ข้างหน้ายืนย้ำ แทงต้องมาอยู่หน้าเลยย้ำตี ไงพุ่มพุ่มพุ่มมันอยู่พุ่มเห็นป่ะ ยืนนำหน้าไปเลย
ไม่มีนี่นะ ล้างนะ
อะไร มันมืดแล้ว เฮ้ย
อุ้ย
ตาย
โอ้ยไม่มีล้าง
บัตรไม่อยู่อ๋อ เฮ้ยนอคอสน่ะ
ร้านเพิ่งมา
โดนดูด อ๋อ เฮ้ยนาคอสน่ะต้องอย่า นาคอสเริ่มสปิดแล้ว ดักนาคอสได้นั่นแหละได้ก็ได้เออ ผมอยู่กลางไว้กลางไว้ กันกลางไว้อย่าให้แตกกลางสำคัญมาก ล้างไปเลย ล้างล้าง มีล้างเปล่าล้างล้าง ได้ได้ได้ กลางสำคัญมาก
ไม่มีอันติเว้ย
ดูพุ่มพุ่มแอลอ่ะ มันเอามังกรเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า
นี่ไงบินมาแล้วเนี่ย ทำไมมันล้าง
เอาเลยเนี่ยมาหลอด โอ้มาก บินไปแล้วไอ้เจ้า เฮ้ยโดนโดน
ไม่มีอะไรแล้ว กลับก่อน
บัฟมันบัฟมัน เอาดักอ่ะ ต้องรีบมา กลางอีกชุดหนึ่ง
ออกล้างแล้วออกเลยต่อ
กันเวทยังล่ะ ออกสโลอ่ะ กันเวทก็ได้
อ๋อ ออกนี่ด้วยโล่
กลาง กลาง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  เข้าพุ่มเข้าพุ่ม อย่ายึดแอลไว้นั่นแหละ มาหลอดไม่อยู่เล่นได้เนี่ย มาหลอดไม่อยู่ ระวังด้านล่างให้ด้วยนะมาหยดล่าง L L เนี่ยแหละอยู่ล่าง จะมีคนเดินเชื่อเปล่า มามันกลับแล้วมันกลับแล้ว ล่างนาคอสอยู่ล่าง กลางเลยกลางเลย คลิปหมดอ่ะ ต้องกลับ ถอยถอย ถอยถอย มังกรมังกร
เดี๋ยวล่าง
เห็นอยู่แถวนั้นแหละ
ดันล่างให้หน่อย
ได้ เออมันล่างอ่ะกลับคนหนึ่งก็ได้ แต่มันต้องกลับแล้วมันอยู่กลางนะ ระวังระวัง กลางกลางกลางกลับบ้านคนวันเออ ออฟเลนกลับแล้ว ขาเป็นนี่ระวังต้องเข้าพุ่มอ่ะ L L ขวาเข้าให้เลยต้องเช็คต้องเช็คเห็นว่าบอกแล้วต้องเช็คพุ่ม L นั่นแหละ ต้องไปยืนเลยนั่นแหละเอออย่ามันยืน กับ L ซ้ายอ่ะยืนให้มัน คาเฟ่นั่นแหละเช็ค ต้องเช็คเนาะ อือหือ โดนดูด ไปไกลเกิน ก็ตันอ่ะ ถอยถอยเลย ไม่มีล้างเนี่ย ไปได้ได้ ไม่ได้ถอยที่หมด ถอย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  ไม่ไหวแล้ว ถอยเถอะเสียเราตาย บินไม่ได้เลย
ต้องไปแอบก่อนเนอะ
โดนดึงอ่ะเกลียดจิ๊บไป ค่อยๆเล่นได้อยู่เนี่ยนาคอสได้ มันไม่เกิดแล้ว ทีเดียว
ดู
L L L ขวา เดี๋ยวเราเคลียร์เลนฮะ ถอยก่อนถอยก่อนเลย
ล้างไปแล้ว ชิบหายแล้วล้างไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่อยู่ เราเคลียร์เลน มังกรดีกว่าปะ
โอ้โหมึง เอาอีกแล้ว
อยู่ด้านล่าง ระวังลอริออน
เฮ้ยมันดูดไปแล้วเว้ย เอาเร็วเลย
รอคลิปเข้าก่อนเดี๋ยวเลน โอ้โหโดนเนี่ยแหวนได้ ถอยถอย
จบเลย
ไม่ได้นาคอสระวังนะ มันกันบ้านได้ นาคอสนาคอส ตายอย่างห้า มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยตัวมันดูด ต้องเอาไลออนมา
ใช่ เฮ้ยเอาแวนแวนแวน ได้ทีนึงนั่นแหละได้หมด ป้อมกลางอ่ะ ช่างมัน คาเฟ่ทำอะไรนะ เฮ้ยเพื่อนจีจ๊ะ
คาเฟ่เลือด
ได้แล้ว โอ้โหตายสองเอง
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกันให้
ไหนนาคอสนาคอสนาคอส เดี๋ยวคาเฟ่โดน ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ค่อยๆเล่นเฮ้ยเพื่อนไม่อยู่ถอยถอยกดถอยก่อน ต้องค่อยๆเอาป้อมอ่ะ รีบมาตามเพื่อน เล่นขวาก่อนวะ ไม่ได้หรอกมันมีลอริออน เออทำตั้มทำคลิปไว้ นั่นแหละตั้มเรามาแล้ว ครับผมครับผม เตรียมเตรียมล้างนะมีล้างเปล่า
นี่
คาเฟ่ไม่อยู่คาเฟ่ไม่อยู่อย่าบวกอย่าบวกเพื่อนเราไม่อยู่เห็นปะคาเฟ่ไม่อยู่ถอยเถอะ ไม่ได้ไม่ได้เล่นกลาง คาเฟ่ไม่อยู่ถอย <laughs> ไม่ครบยังไงก็ไม่แพ้ หน้าบ้านด้วยค่อยๆเล่นดีกว่า เอาอีกป้อมหนึ่งอ่ะ อยู่หน้าเลยทำหน้าไป แทงอ่ะ แทงทางหน้านะคิดมาแล้ว
อืม
ทางหน้าเลยให้มันหลุดดึงตั้มอ่ะ ถอยปะถอยถอยถอย บัตรไม่เล่นบัตรไม่เล่น บัตรไม่เล่น บัตรไม่เล่น อ้าว บอกไม่เล่นอ่ะ เสี่ยงนะอ่ะ เสี่ยงถอยถอยถอย ไม่เล่นไม่เล่น
เฮ้ย
อาคอส กลับบ้านกลับบ้านอ้าวชนะแล้ว
ไม่ใช่
ยังไงวะ
บัต
ฮะ ใครไปตีอ่ะ
บัต
ลาเย่
เออ ชนะได้ไง
ใส่แล้วบัตรไม่เล่นบัตรไม่เล่น ตอนบวกอ่ะเราเลี้ยวเสร็จโดนดึง บวกไปก็แพ้ ก็คือหัวร้อน นะไฟเก่ง เราเลี้ยวก็ดีนะเล่นดีนะเราเลี้ยวอ่ะ ออฟเลนโหดนะ
อืม
เราลี14
มันเจอเนี่ย
5.8เฮ้ยยังดีกว่าเอ้ยยังดีกว่าคาเปกับลอนเลี้ยวเว้ยยังได้ที่สามนะเว้ย โดนดูดนั่นแหละ เจียด
<laughs> เราต้องเปลี่ยนตัวแล้ว
พุ่งไป เวลาบินแล้วมัน